เคยผ่าใต้ตามา แต่ไม่นานก็กลับมาเป็นอีก แล้วตอนผ่ามันไม่เรียบนะครับ มันเกิดจากอะไร และจะแก้ปัญหานี้ยังไง ใครเคยไปผ่าแล้วมีปัญหาช่วยคอมเมนต์มาบอกใน TikTok หมอซีกันนะครับ หลายคนเข้าใจผิดว่าการผ่าตัดดีที่สุด เป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องนะครับ ข้อดีของการผ่าตัดคือได้กรีด ได้เย็บก็จะสามารถที่จะตัดส่วนที่มันเกินขึ้นมาได้ เย็บให้มันยกขึ้นมาได้ แต่อย่าลืมว่าผิวของเรายังหย่อนเหมือนเดิมครับ เหมือนเราเอาผ้าใบที่มันเก่าแล้วมาฝืนขึงใหม่ เราจะรู้สึกว่ามันดูตึง แต่ถ้าเราเข้าไปซูมใกล้ๆคุณภาพผิวของเรายังหย่อนเหมือนเดิมครับ ผิวของเรายังบาง คอลลาเจนไม่แน่นเหมือนเดิม กระดูกขอบเบ้าตายังสึกเหมือนเดิม เวลาที่เราอายุน้อยๆ กระดูกเราเต็มสวย ตาเรายกสวย ใต้ตาเราเนียนกริบเลยถูกไหมครับ พออายุขึ้นเลข 3 หรือเลข 4 กระดูกที่ขอบเบ้าตาของเรามันเริ่มโบครับ แล้วการผ่าตัดมันไม่สามารถไปเสริมกระดูกส่วนที่สึกได้ ผิวที่มันบาง ผิวที่มันไม่แน่น การผ่าตัดไม่สามารถซ่อมผิวใต้ตาได้ นี่คือรูปที่คนไข้หมออนุญาต ภาพนี้คนไข้บินมาจากหาดใหญ่ครับ ก่อนมาเจอหมอซีไปผ่าถุงใต้ตา ผ่าเปลือกตาบน ผ่าดึงหน้ามีแผลบริเวณไรผม หลังจากผ่าตัดมันก็ดูห้อยน้อยลง มันก็ดูยกขึ้น แต่คนไข้ก็รู้สึกว่าผิวยังหย่อนเหมือนเดิม กระดูกขอบเบ้าตายังโบเหมือนเดิม แล้วมาจองโควต้าซ่อมผิวชั้นบน เคสนี้หมอนั่งยิงซ่อมผิวชั้นบนเป็นชั่วโมงนะครับ กว่าผิวคนไข้จะเด้งขึ้น กว่าผิวคนไข้จะฟูขึ้น แล้วฉีด Filler เสริมกระดูกขอบเบ้าตาที่สึก ใต้ตาเรียบเนียนขึ้น ร่องแก้มเนียนขึ้น มุมปากยกขึ้น นี่คือความรู้ที่ทำให้หมอได้รางวัลอันดับ 1 3 ปีซ้อนครับ เทคโนโลยีในการซ่อมผิวชั้นบนที่ดีที่สุดคือ monopolar RF ครับ หรือคลื่นความถี่วิทยุขั้วเดียว ยิ่งเราซ่อมให้ผิวชั้นบนเด้งเท่าไหร่ จะประหยัดการฉีด Filler ประหยัดการฉีดโบ ไม่ต้องไปอัดไขมันหน้า ไม่ต้องไปผ่าตัดเสี่ยงแผลเป็นเสี่ยงคีรอยด์พื้นฐานที่สำคัญที่สุดคืออะไร คือผิวชั้นบน คือรูปที่คนไข้อนุญาต เวลาที่ผิวชั้นบนเราหย่อนใต้ตาโบร่องแก้มลึกมุมปากตก หมอต้องนั่งยิงซ่อมผิวเป็นชั่วโมงครับ เพื่อให้ผิวคนไข้เด้งฟูขึ้น เวลาฉีด Filler เราใช้ Filler น้อยๆ ฉีดในแนวขอบกระดูก และต้องใช้ของดียาหิ้วยาปลอมไม่เอาเหมือนกัน ใต้ตาคนไข้เรียบเนียนขึ้น ร่องแก้มเนียนกริบ มุมปากยกสวย ผิวเด้งมาก วันนี้ใครที่อยากได้โควต้า 40% กด add ไลน์ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ TikTok หมอ เห็นมุมขวาล่างปุ่มเขียวๆตรงนี้ไหมครับ ใครกด add ไลน์แล้วทักหาแอดมินหมอครับ ฝากชื่อเบอร์โทรลงทะเบียนไว้ครับ ได้โควต้า 40% ได้ gift voucher คุณสวิต 9,999 บาท
1,999 บาทฟร
ฟรี เอาไป
ี
freeze ไขมันด้วยความเย็น 3 จุด-5 ถึง-10 องศาทำ1ครั้งเซลล์ไขมันตาย 20% ครับ ถ้าใครมีเพื่อนๆที่มีปัญหาใต้ตา ช่วยกันแชร์ต่อให้กับเพื่อนๆที่คิดว่าวิดีโอนี้ของหมอจะมีประโยชน์ด้วยนะครับ